ปัจจุบันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณมากขนาดนี้ คิดถึงจนหน้ามืดตามัว รู้สึกถูกล่อลวง อยากจะแบบ กอดคุณ อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ อยากจะมีแค่คุณ ทำอะไรก็คิดถึงคุณนะคะ แต่มันเป็นการถูกล่อลวงที่เต็มใจ คุณไม่ได้บังคับเขาหรอก เขาเต็มใจที่จะทำ และเขาก็มีความสุขนะคะ กับการที่จะทำ แล้วยิ่งช่วงนี้เขาอาจจะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็พยายามเยียวยาฟื้นฟูตัวเองเพื่อเฝ้ารอ เพื่อรอคอยในการที่จะเจอคุณ นะคะ หรือเขามีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องการคนดูแล เพราะคุณอาจจะเจ็บป่วยบ่อยนะคะ คุณเองก็กำลังเฝ้ารอเขาเหมือนกัน เหมือนเขาอยากดูแลคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันเป็นความรู้สึกที่คุณเหมือนแสงสว่าง เหมือนแสงอาทิตย์นะคะ เป็นคนนำทางเขาที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนใจดีใจเย็นนะคะ หรือเป็นคนที่มีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่ หรือเขาเฝ้าอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณปลอดภัยให้คุณแข็งแรงนะคะ เขาอยากกลับมาอยากถ้าสมมติทะเลาะกันนะ เขาอยากคืนดีกับคุณ อยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ หรือถ้าเขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เขารู้นะว่าตอนนี้คุณน่ะหยิ่ง คุณอาจจะแบบเหนื่อยกับการที่พยายามแล้วคุณก็รักตัวเองมากขึ้น ก็แบบหยิ่งใส่เขา หรือนะตอนนี้เขาอาจจะหยิ่งใส่คุณ หรือที่ผ่านมาเขาหยิ่งใส่คุณ ตอนนี้เขาอยากจะปรับนิสัยตรงเนี้ยให้มันเป็นนิสัยที่น่ารักขึ้น เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่น่ารักกับเขา มีเมตตากับเขามากๆนะคะ เขาก็เลยแบบว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรักเพื่อความสัมพันธ์